สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบอลครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัว มาอัปเดตราคางัวอยู่ตลาดนัด หนองกุงกระต่ายนะครับเนาะตลาดนี้ ก็อยู่ตั้งอยู่บ้านหนองกุง ตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อยากซื้องัวอยากขายงัวก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับงามๆสีบัวราคาอยู่เท่าไหร่เนาะ ครับตลาดนี้ก็เปิดกันทุกวันที่5 10 15 20 25 30ของทุกๆเดือนนะครับเนาะ มื้อนี้มาสวยพี่น้องงัวแปนจางปางแล้วโอ้คนเขามาซื้อหลายครับมื้อนี้ ไทยบ้านเขามาซื้องัวหลายครับข้าวเดียวครับนี่ แปนจางปางเลยครับนี่ อ๋อพี่น้องครับ นี่ เบิ่งแม่นี่เป็นห้องหลายปานใดบุนี่ ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เพิ่นเปิดราคาเพิ่นห้องไว้อยู่ที่30ก็คือ30,000นะพี่น้องเนาะนี่ครับ ความสูงครับชน104ประมาณ104นะพี่น้องเนาะลำโตแดงจึงคืงโค่นหางใหญ่เครื่องดำปื้อๆครับนมดีพอเล็บเข่าทาครับอ้าวหนังหนาดี ได้ทรงได้สดครับนี่แม่นี่ครับพี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อ โทรมาเบอร์ใดครับ
082
082
689
689
1549
1549นี่ครับหนังหนาๆเลี่ยมดีๆ พี่น้องจะไปเป็นแม่พันแม่บอกแม่คองมันละครับนี่ครับพี่น้องกำลังหาอยู่ด้วยครับเด้อ
ทองลี่ทองลี่คนโก
หอยทองลีคนโกเนาะ
ครับ
มาตะบ้านไหนก็ครับงัวนี่
นี่บ้านนี้โตใกล้ๆ
อ้าวใกล้ๆสนามเลยครับบ้านอีโต้ครับนี่อำเภอนาเชือกเขาเลยครับงัวตัวนี้ นี่ครับนี่ โอ้เขาแม่นี่ครับนี่ เอางอขึ้นหลังเลยนี่ พ่อใหญ่
ครับ
งัวผูงัวไหมครับนี่
งัวแม่ครับ
โอ้ห้องไว้หลายไม่ได้พอ
ห้องไว้29
29,000
ครับผม
ห่วย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วติ
ของพระท่านครับ
งัวสาว
งัวสาว
โอ้หนังหนาคักเท่านี้แม่
ครับ
พ่อเลยไล่ด้วยครับสายบอย หนังหนาซาดีครับสูง130ชน40เนาะ ประมาณ140นะครับเด้อบั้นท้ายหนาครับน้ำไต้น้ำลางเล็บดี
กันทุก
เครื่องดำปื้อปื้อครับ
กันทุกตำนี้
โอ้ ประกันทุกตำหนิ จะพอมาตะบันได้พอ
ผมมาได้ บ้าน เล่าอีหมัน
มาแล้วอีมัน
ครับผม
เอา ราคาได้ก่อน
29,000
29,000พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับเด้อเบิ่งอยู่กะโทรมา มีเบอร์บ่น้อบัดนี้เนาะ
เบอร์ ของฟิล์ม
อ๋อเบอร์ของฟิล์ม
ครับผม
เอาเบอร์ครับเบอร์
098
098
693
693
9770
9770นี่ครับเป็นตาเลียงครับ หนังหนาๆสีแดงๆซ้ำๆจังสี่พี่น้อง ตาเลียงเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเจ้านี้อีก เจ้านี่นี่ ขอบตาขอบหูดำตัวนี้ มาจากตัวครับ
ไปพี่ แม่มันครับ
ตัวนี้แม่ม่านติ
ครับ
เฮ้ย บ้านท้องได้หน่อยเนาะ
บ่ฮู้เลยครับ
โตบ่หูเนาะกาบ่ถือกว่าซั่นเนาะ
มันบ่มีกัน
สูงหลายปานใด
ว่ามันสิ150อยู่ติครับ
สูงอยู่ประมาณ150ได้อยู่เนาะ เอานี่ครับนี่ละประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าบ่ได้วัดเขา ลูกหัวพันมากตัวเนาะมันก็บ่ฮู้
ประมาณ3ในท้องอยู่
ท้องก็พอได้บัดเนี่ย
ทับโตครับ
ทับตัวตรวจจักเดือนแล้วท้อง
แต่ว่าตรวจให้ได้ครับว่าท่านตรวจแต่ว่าตรวจให้คันสิเอาก็ตรวจได้
โอ้เขาเสียตัวเลยเอา บัดนี้แม่นี่เด้
แม่นี่35,000
แม่35,000แม่ลูกลูกแม่เนาะ เอาครับเสียวแม่ม่านหรือเสียวแม่ลูกแม่ม่านบ่ได้ตรวจด้วยครับเด้อ แม่ม่านนี่แม่ลูกนี่หลายปานใดราคา
35คือกันครับ
35ตัวนั้นก็35เอ้าอันนี้ได้2ตัว35เอาตัวนี้แล้วนี่แม่ <laughs> ตัวนั้นมันใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
คอกเดียวกันนั่นแหละว่า
โอ้ของเดียวกันเฉพาะเขาคือกันเนาะ <laughs> เขาคือกันเขาเดียวกันครับเอ้าพี่น้องเมาไปมันก็ได้ต่อได้เนาะ
ครับ
เบอร์บังหันแล้วเนาะ
ครับ
ครับเบอร์แมวบังหันเด้อครับเด้อนี่สามโตครับโคมหนึ่งกับอีก2โตแม่ม่านแต่ว่าแม่ม่านขั้นเฉียวตรวจให้
ครับตรวจให้
ขั้นบ่ม่านนี่บ่ขายบ่
ว่าขายครับ
เอาขั้นบ่ทองบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละพี่น้องมื้อนี้อากาศคล้ายๆครึมๆบ่มีแสงนะครับมื้อนี้แสงแดดบ่มี ก็ให้ ก็เบิ่ง บรรยากาศในสนามครับแปลนจังปังนะครับนี่ งัวออกหลายอยู่เด้พี่น้องนี่ เพราะว่าผม <coughs> 9 โมงครับนี่9 โมงเช้า 3 โมงเช้า9 นาฬิกาครับ นี่มาสวยจักน้อยพี่น้องแปลนเมิด เจ้าซื้อไปเอาแม่ลูกโคมนี่ แม่ลูกไทยครับจักบาทครับเนี่ย แม่ลูกลูกแม่ ตัวนี้กับแม่ลูกลูกแม่ ครับผม ราคาหลายปานใดครับเนี่ย โอ้เพิ่นต่อรองกันอยู่ตัวนี้ ต่อรองกันอยู่นะครับเนาะ อันนี้แม่สาว อันนี้กับแม่ ลูก อ่ะ บางครับนี่ก็แม่ลูก มื้อนี้คนเขามาซื้อหลายครับ ตลาดหนองกุงกระต่ายครับมื้อนี้ไทบ้านเขามาซื้อหลายหลายครับนี่ เบิ่งเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนจางปางเหรอ พี่น้อง เนี่ย เบิ่ง แต่มาสุนัขนี่บ่เห็นหลายนี่ครับด้านนี้เห็นหลายอ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เหลือจักตัวครับมื้อนี้
หมดแล้ว
โอ้ขายดี
มาหาหกตัวมาแล้ว
เอามาหาหกตัว
ครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้มื้อนี้คนซื้อดีเนาะ
ครับพอได้ขายอยู่
โอ้เขาท่าครับเอา ราคางัวครับก็สิเริ่มกับพ่อได้ขึ้นดอกพี่น้องกับพ่อได้ขึ้นหลายดอก แต่ว่าคนก็สิมื้อนี้ ไทยบ้าน เขามาซื้อหลายนะครับเนาะ นายห้อย ก็ซื้อหลายครับนายห้อยมาจากแถวภาคกลาง ใช่ครับ ตัวใดครับ ราคาใดครับนี่
เนี่ย
งวดไทยบ้านเฮาเนาะ
1,500แม่น
เท่าใดก่อน
19,500
19,500แม่ลูกลูกผูนบ่
แม่นโอ้ยลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่เอามาเบิ่งลูกครับมาเบิ่งลูก
ประชาสัมพันธ์ไปถึง
โอ้ปะโถลูกแม่ โอ้ลูกผูตัวนี้ แม่ลูกลูกผูครับแม่นี่
นะครับมัดจำไว้1,000แม่
แม่ก็สูง125ได้อยู่เนาะ แม่สูง125ได้ครับมาเบิ่งบาทนี่ครับ
มอง
งัวให้ลูกงามนี่พี่น้องบาทนี่ <laughs> งัวให้ลูกงามครับ19,500ครับราคานี้ต่อรองได้
เชิญนะครับ จำไว้1,000
เขาเท่ เขาหนึ่งสันเขาหนึ่งเงาครับแม่นี่แต่ว่าลูกนี่โอ้ ให้ลูกคักที่แถบเนาะเอาถ้าแม่นพี่น้องบางอยู่อยากได้เด้อครับราคาถึกๆครับต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ ต่อได้อยู่ครับเอาราคาอันนี้ครับ19,500เบอร์โทรครับ
085
085
013
013
2260
2260
ส่งฟรีในเขตบ้านไผ่
เขตบ้านไผ่ส่งฟรี นี่ครับ เอาครับผู้ทุนหน่อยเงินบ่หลายละบัดนี้ได้งัวแม่ลูกงามๆไปเลี้ยงครับ ราคาเบาๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไทยบ้านเฮามื้อนี้ โอ้เขามาซื้อหลายครับเดี๋ยวเท่าแม่นี่ก็มาซื้องัวเนาะแม่เนาะ ได้จักตัวแล้วครับแม่ ป้าดนี่ เท่าแม่นี่เราได้ไป4ตัว <laughs> ครับมื้อนี้ พูดอ่ะมีแต่ไทยบ้านนี่ครับเขามาซื้อนี่ พูดอ่ะนี่ครับนี่ สนามนี่มื้อนี้ คนเขามาซื้อหลายครับ คุ้ยก็มีพี่น้อง คุ้ยครับแม่ลูก ลูกผู จักคุ้ยไผนอครับนี่ คุ้ยไผนอนี่ อ่ะผมพี่เจ้าของครับย่างไปเรื่อยเลยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเบิ่งภาพไปนำเนาะครับเนาะ จักบาทเนาะถ่อแม่เนาะ
ขายแล้วจ้า
ขายแล้ว ราคาได้แล้วครับราคาซ้ำเนี่ย
35,000
35,000งัวแม่เนาะพาลูก แม่ลูกติ โอ้แม่ลูกแม่ลูก โอ้ เป็นตาซื้อเลี้ยงกับหลายโตนะครับเนาะ นี่ครับเขามาเลือกเบิ่งเอา วันนี้มาสวยครับ งัวลงงัวเล่ ตัวนี้แดงงามครับตัวนี้ ตัวใดพอล่วงเนี่ย 30,000ตัวเดียวป่ะครับ พาลูกไป พานจากตัวเนาะครับนี่ ลูกสองท่านทับท่านยังไปนอนนี่เนาะ ว่างๆอยู่เนาะโอ้แม่นี่ด้วยครับคอแข้งขาสูงน่าจะ140กว่าๆครับนี่เขาเกี้ยงๆครับ ลำตัวเอ้าพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
30,000
30,000ต่อได้บ่นี่
ต่อได้ครับต่อ
ต่อได้เลยครับพี่น้องเด้อ มีเบอร์ให้โทรบ่ครับเนี่ย
062
062
108
108
4879
4879ครับเบิ่งอยู่เห็นอยากได้ก็โทรมาตัวนี่เนาะ นี่ครับนี่ลำตัวก็ดี เบือลึงก็เห็นนะครับเนาะนี่ รายละเอียดโทรมาสอบถามด้วยครับเด้อ อันนี้แม่สาวบ่ครับนี่ ราคาได้ครับนี่ โอ้นี่ก็ห้องไว้30,000เนาะ นี่ครับ นี่ก็30,000อ่ะครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้อันนี้เกียร์ขี้ตมมาจะใส่เลยนี่ไหม เกียร์ขี้ตมครับบักเทิก เล่ โอ้ทางนี้เปลี่ยนมาเลยพี่น้องเขาเจ้าขึ้นรถกลับบ้านหมดแล้วตัวนี้ ครับวันนี้มาสวยๆครับมาอัปเดตมันราคาเบิ่งกับเบิ่งบ่หลายๆเด้อครับวันนี้เด้อ นี่เพราะว่าตลาดจะสิเริ่ม มื้อนี้มันขายดีไหมครับพี่น้อง ตลาดไหวไว้ครับนี่มันขายดี คนมาซื้อหลาย ครับอยากซื้ออยากขายมาครับมา อันนี้แม่น่าจะเป็นแม่สาวครับหัวโลนหัวลุน นี่ครับหัวโลนสิถามมึงราคาก่อนนะจักบาทครับแม่นี่
33ครับ
33,000นะนี่33,000ด้วยครับนี่ นี่ครับ33,000ร้อยชน104น่าจะ137 38เอาคุณดีตัวนี้ไหม งัวคุณดี
ครับหัวเจียงเจียง
โอ้ผิวดีงัวสาวด้วยครับนี่
ครับสาวกำลังขึ้น
โลน โลนธรรมชาติที่แต่งหน่อยเนาะ
ธรรมชาติครับ
โลนธรรมชาติเนาะ เอาราคานี้พี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์ ใดครับ
089
089
942
942
9840
9840นี่พี่น้องโทรมาเลยครับเป็นตะเลียงในง่วแม่นี่ ลำคิงลำตัวมันดีหัวโล้นพร้อม ส้นกันกับบ่มีบาดบ่มีแผลครับนี่ หัวมันโล้นบ่ไปแต่งยากเนาะ เอาสืบไปทับเอาลูกมันละครับบัดนี้ นี่คอแข้งขาดี เอาย่างเมืองไปเรื่อยนะเพียงเนาะ โอ้มองนี่แปลนมาต้นนี้แม่เขาเจ้ากลับบ้านมาแล้ว นี่ครับ เอาพี่น้อง นี่ บัดนี้ นายห้อยกับโซเลกันแล้วครับบัดนี้ยืน
สำหรับรถที่ไม่มีความพร้อม
3 โมงกว่าๆเดี๋ยวเนาะ
หมายถึงว่ายังไม่ทำเอกสารท่านอย่าลุกเข้าไปเข้าท่าเลยนะครับอย่าเข้าท่าเลยนะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์กันบอกกันตลอดนะครับไม่
นี่ไม่รุ่นใครง้อครับนี่
เขาอยู่นะครับคนที่เขารีบออกไม่ได้
โอ้
มีปัญหา
จักบาทละบางลาเนี่ย
ท่านต้องทำเอกสารแล้วก็
สองตัวบ่
รถก่อนนะครับ
45ลูกผู้ลูกแม่
คันไหนไม่
ลูกแม่ติ
นะครับ
โอ้แม่ลูกลูกแม่ครับ45,000 ลูกแรกคือลูกใด
จะไปไหนเอาจะ ลูกแรก
ลูกแรกลูกแรกครับ เฮ้ยลูกหนาครับแก
เฮ้ยหนาปึกเลย
ป๊าดครับลูกหนาหนาครับตัวนี้ระเบิงแต่ว่าสีมันออกนวลๆเนาะ สีลูกออกนวลครับเบิงโอ้เพิ่นนี่ให้ลูกคัก
รถเพิ่งบุดนะครับ
เป็นงัวลูกแรกนะครับ แม่กับ440กว่าๆหน่อยเนาะความสูง
ใช้ได้นะครับ
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับแม่
ก็ประกาศ
โอ้มาเบิ่งบันทายจักบาทกัน
จะยังไง
นมงามครับตัวนี้นมเรียวๆถ้าพ่อมันให้ลูกงามเครื่องดำครับ
นะครับมาอย่าเพิ่งอย่าพลาดครับ
โอ้บันทายลูกแม่เป็นตาตบดีแต่บันทายลูกแม่พุ่นนะ
รถเปล่าจอดแค่ท่านเฉยๆเนี่ย เอาออกไปก่อน
เอาครับ ราคานี่เด้อพี่น้องเด้อใครแม่นอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดเนาะครับ
082
082
115
115
เตือนกันทุกท่านเลยนะครับรถคันนี้
797นี่ครับโทรมาเลยครับโคมนี่ ก็ต่อรองได้อยู่เนาะพอเนาะ
ได้
ต่อรองได้บัดนี้ ราคามันครับมันให้ลูกงาม
หลวมพอดงัวท้องเดียว
ก็ถือว่าล้มอยู่เนาะ40ได้2โต บัดนี้มันให้ลูกงามเลยพี่น้องให้ลูกงาม
ที่ยังไม่พร้อมขึ้นนะครับอย่าเพิ่งเข้าท่า
พูดอ่ะ โอ้ยลูกไหม
ยังไม่พร้อม
ให้แม่นสีแดงคือสิคักเนาะลูกเนาะ
แมน
ให้แม่นสีแดง
หมดเต็มที่อยู่
ให้แม่นสีแดงจึงคือสิคักอันนี้แม่นบ่ครับตัวนี้
บ่แมน
โอ้ตัวนี้แม่นตัวนี้ก็นาดีอยู่เนาะ แม่นี่ให้ลูกเก่งให้ลูกเก่งครับ
ก็ได้ขายของได้
มือนี่คือเปลี่ยนไปแต่คนเขาซื้อหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ไอ้ท่าทั่ว
งัวผูเขาขึ้นเลย
ฮะ
งัวผูเขาเอาขึ้นเลย
งัวผู
บ่ค่อยได้ขาย
โอ้ งัวผูขายดี
ขายดี
นะครับอย่าเพิ่ง
เอา
เขาซื้อหมู่บ้านเขาเก็บกิน
ส่วนรถที่จะเข้า
โอ้
มีบัตรออก
แสดงว่าราคาขึ้นเนาะงัวผูเนาะ
งัวผูขายได้
เอามันเป็นช่วงดอกเนาะ
แม่นแม่น
มันเป็นช่วงลางเทียกับงัวผูขายดีลางเทียกับแม่ลูกขายดี
แม่นแม่น
นี่ครับวันนี้มาเบิ่งซุ่มนี่ครับประเภทแดงๆครับอันนี้ สายเลือดสูงๆครับพี่น้องมักสีแดงๆองตรงเองเต็งนะครับเด้อเนี่ย พอสุดแม่ลูกลูกแม่แม่นบ่ อันนี้บ่แม่นติ โอ้
จากเด้ว่าจากบ้านเพิ่นเด้
ตัวนี้ว่าสาวบ่ครับนี่ ราคาใดพอ
เท้าเก่า
ตัวนี้29
29,000ตัวนั้นเท้าหาทั้งคน
ตัวทั้งคน25โอ้29นี่มันเป็นตาเอาตัวนี้แม่ สีแดงจึงคืงครับหัวโลนธรรมชาติครับ คอขาเรียบดีเด้อ29เด้อครับนี่ตัวนั้น25นี่ครับนี่25กับ29งัวตะบอระบือครับ ตัว29นี่ต่อได้เด้พี่น้องต่อได้เป็นตาไปเลี้ยงอยู่เด้นี่เบิ่งคอแข้งขาเรียบ ข้อย่นๆนี่ครับนี่ครับบัดแม่ใหญ่เด้ครับพ่อสุด
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่นี่33ติดเครื่องเต็ม เป็นงัวพาลูกมาเนาะ แม่ใหญ่นี่สูงอาจจะ145บวกครับแปะ105ด้วยครับเด้อแม่นี่ แปะ105นี่ครับเล็บก็เอาพาลูกมาน่าจะ2หรือ3ครับแม่นี่ประมาณนี้นะครับ เครื่องดำนี่ครับ เอาพี่น้องครับ ราคากับพ่อฟังพ่อเบิงอยู่ได้นี่ มันแดงงามครับ นี่
แน่
อันนี้ครับง้อพอสุดครับอยากได้พอสุดครับโทรมาเบอร์เลยครับ
ผู้นี้สี่ตัวนึงอ่ะ
สายใดท่านใดเอาบอกเบอร์โทรก่อน
แมนเบิดไล่เบิดขึ้นไป
คอยสิภาพเลยเบิง
เอา
เบอร์โทรก่อนครับ
081
ขันมักเด้อครับเด้อง้อสิภาพเบิงต่อไปนี่โทรมาเบอร์081
047
047
6484
6484บาทนี้ผ้าเบิ่งเรา3ตัวเนาะ
แมน
อันมูนอนอยู่กับแม่นติ
แมนแมนพี่แม่นึงมึงแม่พี่พาลูกกินนมเดี๋ยวตาม
โอ้นี่กับแม่น
แมน
ราคาได้ครับแม่นี่
31443
43เอาครับแม่ลูกแม่ครับ43ต่อรองได้ประเภทโค้งสร้างแม่ใหญ่ยาวสูง ลูกแดงจึงคืนครับนี่ ราคานี่ครับเครื่องดำ แม่นี่ก็ให้ลูกงามครับ ง้ออยู่นี่ต่อได้สุโตสุโคมครับก็เลยบ่แพงนะครับเนาะนี่ราคาเพิ่นห้องไว้เด้อครับเด้อต่อเอาครับนี่
คนรออยู่ห้องคอยนะครับง้อ4 ตัว ราคา50,500 บาท
อันนี้ก็แมนเด้อครับของเราเนี่ย นี่ก็แมนครับนี่ก็แมน นี่ก็แมน นี่ครับ เอา โทรมาเบอร์นี้เด้อครับเด้อ มักตัวใดครับนี่หรือจะมักตัวนี้ตัวนี้หนังหนาดีครับบ่แดงปานใดแต่ว่า หนังหนาดี นี่ครับนี่ เพิ่นก็ ยากธุระบอกกันอยู่เนาะ พามาเบิ่งของงาม
เจ้าเลี้ยว
เสียนี่เนี่ย
พามาเบิ่งของงาม
อันนี้เนี่ยว่าท่าน
ใส่ครับตัวใด
ตัวนี้35
โอ้ยังโก้ ได้สดครับตัวนี้
ฮะ
ได้สด35ทับไปครับ
รับแล้ว
ทับพ่อได้ไปนอนนี่เนาะ
ครับ
ทับโคม
เลยกับเบอร์โทรเยอะนะครับ
ทบโคมโตครับตัวนี้ เป็นงัวลำตัวดี สีแดงงามๆพอดีพอดีครับได้สด ทับโคมโตท่านรับประกันไป
ในเดือนหนึ่งพอดี
ได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครบเดียว
โอ้บรรทายไหม
จักบาท 35
35นี่ครับ
35โอเค
โค่นหางใหญ่ยาวอัดหลาดครับนุ่มน้อยๆเลี้ยวๆอ้าวมูนี่ให้ลูกงามครับ
อยากขายอยาก
สูง 130กว่าอยู่ดอก
ยิ้มหานี่ไหม
อันนี้ครับ
ยิ้มหาได้บ่
ถามเจ้าของคน
มาพี่ มาพี่เขากำลังถ่ายทอดอยู่นี่อ่ะ
นี่กำลังต่อรองกันอยู่นี่
เราจะขายจันมาก็ยิ้มหานี่ให้ยิ้มหานี่
เออ
แม่ได้อยู่ยิ้ม
ยิ้มหามักบ่นี่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่
เอาต่อรองเอาเด้อครับเด้อต่อรองเพิ่นเอา
ยิ้มหาได้อันยิ้มหาได้บ่นี่
นี่ครับก็ต่อรองกันอยู่
เอาสิไปลงวันยิ้มหานี่
ตัวพุ่นพนะเพิ่นว่า
ตัวนั้นมองขายยิ้มหา
เออ
ยิ้มหาเลยบ่นี่
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นห้องไว้30เลยก่อน ตัวนี้ห้องไว้35
บ่อยากผู้ซื้ออยากซื้อสีหานี่ได้บ่นี่
ตัวนั้นได้อยู่ ไปซื้อทุนได้เยอะตัวนั้น ตัวนี้นี่
เอาไปเบิ้งครับไปเบิ้ง ไปเบิ้งซะก่อน
ไงก็แม่นี่
<laughs> ราคามากเนาะ มักบ่คือกันเนาะคนเฮาเนาะมัก เนี่ย เอาครับเบอร์โทรครับแม่นี่
098
โทรมา098
613
613
5856
5856นี่ครับนี่ตัวนั้นก็เงียบหาเนาะ นั่นเงียบหาได้เลยโอ้ตัวนั้นใหญ่ตัวนี้แม่
เออไง
ใหญ่แต่ว่าข้อมันไล่เนาะ
ตีว่าข้อไล่ละ
ตีว่าข้อไล่ ตัวนั้นใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนี้ แน่นกว่า ตัวนี้หนากว่าครับนี่ เอาราคาก็ต่างกันเนาะ ใหญ่กว่าแต่ตัวนี้มันอ้วนกว่านะแน่นกว่าแต่ว่าเครื่องดำทั้งสองตัว
เครื่องดำทั้งสอง
เอาเบอร์นี้ได้อพี่น้องเด้อมากตัวใด วันนี้เบิ้งง่วงงามเพิ่นครับแม่นมันเจ้าเดียวกันบ่ครับนี่
ของไอ้ ให้ ใส่หมวก
อ๋อเพิ่นห้องไว้ตัวใดน้องง่วงงามนี่เนาะ ง่วงงามครับง่วงงาม แม่ลูกลูกแม่ครับโอ้ลูกหนาๆครับลูกแต่งเขาไว้ แม่ไว้150 60พุ่นตี ประมาณนั้น อันนี้ง่วงงามเพิ่นดอกครับเจ้าของเพิ่น ย่างไปเท่าไหร่นอวันเห็นดูนี่ละ อันนี้แดงจึ้งคือแท้เพิ่นนี่แม่ งวดุกหมูตัวนี้โอ้สีงามสีงาม นี่ หนาๆจนๆเลย
ว่าจ้านี่
ฮะ
แม่ลูกครบนี่ห้อง
โอ้เจ้าของมาแล้วติ
85,000
โอ้เนี่ยโอ้เจ้าของมาแล้วครับ 85,000อันนี้ลูกพ่อใดครับงามๆนี่
นี่ KF31 จ้า
KF31 มีใบให้เพิ่นบ่
มีจ้ามีใบมีหลอด
โอ้พี่น้อง
มานี่แม่รับประกันท้อง4 เดือนมาพะดอจ้า
แม่ทองกับมาทาดอนรับประกัน4 เดือนโอ้คุ้มตัวนี้แม่ ซื้อ2ได้3เลย
จ้า
ลูกตัวนี้บรรทายครับ KF นี่ บ่ต้องห่วงนี่บรรทาย KF นี่เนาะ แข้งขาครับบ่ต้องห่วงเล็บสักจึก ได้ลูกจักตัวแล้วเนาะครับงัวแม่นี่
ลูกสามในท้องจ้า
ลูกตัวที่3ในท้องราคา85,000ติ
จ้า80,000
85,000นี่ ต่อรองได้บ่ครับ
กระต่อร้องได้จ้า
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ขั้นเบิ่งอยู่เห็นอะไรครับไปต่อกันยังได้อยู่ได้นี่เนาะ
จ้า
เพราะในท้องมันอีกตัวหนึ่ง ครับ
รับประกันตำหนิให้จ้ารับประกันท้อง
รับประกันทุกตำหนิท้องกันรับประกันอ้าวครับพี่น้อง
ตรวจเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรวจเรียบร้อยเช้าร้อยนมดีหมดเนาะ นมคอแข้งขาดีหมด
ตัวนี้มีติงบ่ก่อน บ่มีจ้าซีนมซี
ครับกะเบิ่งสิดอกนมมันไม่มีปัญหาหยังดอกครับบ่ได้ตำหนิหยังนม แต่ว่าเฮากับพาเบิ่งไป เบอร์โทรครับ
085จ้า
085
494
494
6350จ้า
6350นี่พี่น้องอุ้ยลูก KF ครับ อยากได้ <laughs> บรรทายหนาครับแม่นี่แม่ KF เนี่ยบ่จะเป็น6831เด้อครับเด้อลูก KF นี่บรรทายนี่ กินขาดครับ งามครับผมนี่ราคานี่ที่ว่า ยังไปต่ออยู่ได้พี่น้องเด้อ ในทอง ธรรมดอ รับประกันทอง นี่ครับ หัวโลนหัวลุ้นโกโก้งามๆนี่ครับ อันนี้มาเบิ่งงัวไทยติด เดี๋ยวพบ อันนี้แม่ลูกลูกแม่จักบาทครับ35เอ้าราคาเบาๆมีครับบาทเนี่ย <laughs> ลูกใดเพิ่นน้อยเห็นอยู่นี่เนาะ โอ้ลูกตัวนั้นลูกตัวที่ใดเพิ่น ตัวอิดตัวแรกเลยเนาะ แม่ก็103กว่าๆเนาะ ชนๆสิเลี้ยนเขา104เนี่ยนะแม่ ได้สดเด้อครับเด้อแม่สีเหลืองเม็ดเขาลูกสีแดงครับราคา35,000มันบ่ เบอร์ครับเบอร์ เอาครับพี่น้องเบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับโทรมา061 092 1267 โทรมาเลยครับนี่ง้อตะบันเลยเนาะครับ เปื่อยน้อยเปื่อยน้อยครับนี่อ้าวนี่ แม่ลูกด้วยครับราคาพอฟังเลยครับนี่ ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ